นี่นะคะ วิธีการทำน้ำกะทิทุเรียนเหนียวเรียนเพิ่งเคยเห็นแล้วว่าเขาไม่ต้องตั้งไฟ สูตรไหนแล้วเหรอ
แม่
อ๋อ อ๋อนี่เพิ่งเพิ่งเคยเห็นแล้วเพิ่งเคยรู้ใช่ป่ะ ฮะ
ฮะ
เพิ่งเคยเห็นเนาะ
ตามปกติไม่ค่อยกินของหวานไม่รู้หรอก
อะไรนะ
ปกติไม่ค่อยกินของหวาน
กินอะไรอยู่
กินเบียร์กินเบียร์ เบียร์
ไม่จะกินอะไร
เออนี่เพิ่งรู้แล้วดินี่ว่าวิธีทำ
ใส่หมดเลยเหรอ
ไม่ดูอะไรห้องเรียนเลย
มันจะบูดแล้ว
ถึงถึงไม่ตั้งไฟเหรอนี่
เอาไปใต้ตู้เย็นเลย พอทำเสร็จก็ได้ตู้เย็น
ถึงถึงเหนียวเหนียวนี่ทำเรือนี่ใส่จีไหมในนี่มีเหนียวนี่มีกวนอย่างนี้อะไรก็เรียก
ไม่แต่เดี๋ยวก็เราเอานี่เอาน้ำเอานี่เอานี่เลย
ซื้อใส่รองเท้า
ตั้งแต่น้ำนี่เลยละ
รองเท้าใส่ด้วย
เออเออเปลกแล้วนะ
ใส่รองเท้า ไอ้ซ่าไปดูน้องด้วยไป
แล้วทุกที่เวลาทำแบบนี้นี่เล็กว่าที่ทำกันแบบนี้ว้า บอไปรับน้องด้วย
แม่ทำแม่ทำแม่ไม่เคย แม่ไม่เคยขึ้นไฟ
ฮะไอ้ซ่าไปรับน้อง
อ๋อนี่สุดเมเล็กอ๋อแม่ไม่เคยขึ้นไฟอ๋อไม่ใช่รู้แล้วทุกที่อันที่เพิ่นทำมัน ก็ตั้งไฟกันเนาะไม่ใช่รู้
รับน้อง
อ๋ออะจะมารีวิวกันว่าอร่อย เจ็บอะไร โดนอะไรมา
ใด
บันไดทำไมสะดุด
อมจิ้มเลยนะอมจิ้มรสชาติอม
อ๋อนี่ก็คือคือวันนี้ต้องกินได้เลยชิมได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยาทาแบบว่าไม่ได้เอายามา
โอ้เปลกแล้วเนาะ
หาไม่เสร็จ
อ๋อนี่เวลาเมย์ทำไหมทำแบบนี้
อืม
เออเดี๋ยวเรามาชิมกัน
อมจิ้มได้รสชาติเป็นเปลือก
เออเออ